ได้เบอร์หนึ่งดีใจ บัดได้เป็นนายก
นี่ครับ ก็เป็นสะพานน้ำเด้อครับเด้อพี่น้อง ผู้ใดสิมาม่วนซื่นโฮแซวก็มาฟ้อนอยู่สะพานน้ำนี่ก็ได้ครับนี่ โอ้ มีสะพานน้ำพร้อม เพิ่นเฮ็ดสะพานน้ำไว้หลายจุดเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ ให้พ่อแม่พี่น้องได้เล่นม่วนซื่นโฮแซวสงกรานต์อีสานบ้านเฮานำกันครับ คลองสมบูรณ์พัฒนา ข้างเข้าวัดป่าบ้านทอนครับ นางรำก็มาแล้วครับ มีแต่ผู้สวยๆ นางรำครับ ตกเทิงสงกรานต์พี่น้องเอ้ย บาดนี้ มืดฟ้ามัวดินเลย บ่ได้ ตกแฮงครับ ติโทษ ติโทษ ตกแฮงครับ เต็นท์พังเลยบ่ โอ้ย น้องบ่ได้โตนให้เนาะบาดนี้เนาะ กำลังสิเล่นสงกรานต์ม่วนๆ ฝนก็ตก เอา เทิงตก เทิงเปียก เทิงเล่น เทิงม่วนนั่นละ ฝนตก ลมมา เต็นท์ลงคลองเลยพี่น้องเอ้ย เทิงฟืนเทิงไฟ ล้มลงคลองเลยครับ ลมพายุมา กำลังเล่นสงกรานต์ม่วนๆ พี่น้อง เต็นท์ลงคลองเลย โอ้ย พี่น้องเอ้ย ปลิวลงคลอง เหลือแต่พระพุทธรูป
ไปด้วยกันนะคะพี่
นั่งอยู่พุ่นครับ
ลง ลง ป้าลง ป้าลง เหตุการณ์ระทึกนะครับ เหล็กฟาดหัวผมครับ
เตรียมงานมา 3 ปีพี่น้อง มื้อนี้มื้อเดียว พายุมาหอบเต็นท์หอบหยังลงน้ำเมิดพี่น้อง ว่าล่ะ เหลือแต่พระพุทธรูปตั้ง
ไปกับพี่ลงเลยปะ
กำลังซอยกันเก็บ
สายด่วนมาค่ะ
เต็นท์
จากนักท่องเที่ยวสู่ผู้ประสบ
สายด่วนนะ
เต็นท์ตีลังกาลงคลอง ต้องสิซอยกันเก็บแล้วก็สิตั้งขึ้นใหม่ล่ะครับพี่น้อง บ่ล้มเลิกความตั้งใจดอก
รับไหมครับ
บึ้มบึ้ม เต้ย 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 เต้ยมา เต้ย มา เต้ย
เดี๋ยว เดี๋ยว
โอ้ย มาล่มก็มาล่มใส่จังหวะ ใส่เวลาเอาโลดเนาะ
โอ้ เตรียมตั้งหลายมื้อแล้วพ่อเนาะ
โอ้ย เป็นปีเนาะ
อันเขาลากเต็นท์ขึ้นมาทางนี้บ่จ้ะ มันสิได้ดึงซอยกันลากขึ้นลงมาในน้ำเลยจ้ะ บ่ไปถือน้ำมันสิบ่หนักบ่
เตรียมเป็นปี 5 นาที ปลิวแว่นพี่น้องเอ้ย ความตั้งใจ ฟ้าฝนมันก็เรื่องของธรรมชาตินะครับ เอาซอยกัน ซอยกัน โอ้ ร่วมใจร่วมแรง ไอ้ตนประธานผู้ตั้งอกตั้งใจ อยากให้พี่ให้น้องได้ม่วนซื่นโฮแซวครับพี่น้อง เตรียมงานมาเป็นปี อีกบ่จักกี่นาทีก็สิเริ่มงานแล้ว พายุพัดมาเอาลงซะครับพี่น้อง บัดนี้เฮาได้เฮ็ดจั่งใดประธานบัดนี้
เอาก็สิตั้งไม่แล้วค่ะ ตั้งใหม่ตั้งใหม่ อันนั้นมีเวลาอยู่ค่ะเหลือเวลาหลายอยู่อีก2
ตั้ง
ชั่วโมง 2 ชั่วโมงประธานมา
เฮา บ่ย่อท้อเนาะ ธรรมชาติสิมา
บ่ยอมแพ้
เออ
เอามากางอีกเต็นท์หนึ่ง
ธรรมชาติสิมาพังเฮาก็
เดี๋ยวรอหน่วยป้องกันมันมาก่อน
ค่อยเอาขึ้นใหม่
ได้แต่เฮากางบ่ได้
ซอยกัน
เรียงอันนี้ไป
ร่วมใจร่วมแรงสามัคคีกันซะอย่าง กำลังทยอยมาครับพี่น้อง โอ้นางรำมีแต่ ผู้แต่งตัวสวยๆเลย
เอาไปเลยพ่อประกันเป็นไทยครับผมเรียนเชิญเลยครับผมขอกันถึงมาเลยเด้อไปดอกบอกเฮา
ผู้หลังนางรำมีแต่ผู้งามๆ
สร้างตกมันแล้วสร้าง
ครับผู้เฒ่าผู้แก่ก็เริ่มมานั่งเป็นแถวแล้วครับพี่น้อง มาอยู่ในประรำพิธี เพื่อให้ลูกให้หลาน ได้รดน้ำดำหัวขอพร เนื่องในวัน ประเพณีสงกรานต์อีสานบ้านเฮาล่ะครับพี่น้อง
ในลำดับนี้นะครับอีกสักครู่หนึ่งนะครับ
มาเต็มนะครับ
เมื่อพี่น้องชุมชนต่างๆเดินทางมาพร้อมเพรียงแล้วนะครับ ก็จะได้เข้าสู่พิธีการนะครับ ซึ่ง ครับขอบคุณท่านวิชัยมีความสุขงดงามยิ่งนักนะครับด้วยนางรำที่สวยสดงดงามครับผมขอบพระคุณทุกท่านครับด้วยสีหน้าอันเบิกบานยิ้มแย้มแจ่มใส รอสักครู่หนึ่งนะครับ คณะนางรำพิเศษ คณะคุณแม่ดอกไม้บานครับคณะพิเศษ ให้เป็นพิธีกร จากนี้ไปได้เวลาอันเป็นมงคลแล้ว ครับ
ต้องเลื่อนในโพเดียมมาใหม่
ครับขอบคุณ
เพื่อลดอุบัติเหตุในช่วงเทศกาลสงกรานต์และส่งเสริมให้เล่นน้ำอย่างปลอดภัย ในการทำความสะอาดคลองส่งน้ำการจัดพิธีรด
ร่วมมือเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะครับในการจัดงานในวันนี้ก็ถือว่า เป็นสุดยอดนะครับแห่งชุมชนในเขต3ของเรานี้ได้เวลาแล้วนะครับกับผมขอเปิดนะครับกิจกรรมรดน้ำขอพรคลองสวยน้ำใสใส่ใจผู้สูงอายุณบัดนี้ขอบคุณครับ ไดโย
ก็มาบันทึกภาพด้วยกันนะครับ
นางรำกำลังสิ มาบันทึกภาพไว้
ปะโถ
เป็น
ชุดสีม่วงทั้งหลายคุ้มหันษานะครับหันษาสีม่วง
อนุสรณ์ครับ
งดงามมากยิ่งนัก สีเขียวนางอินดีท่านวิเชีย ไตโย ไตโย ไตโย
ยอมปวดใจได้คนรักรักที่ได้ไหม ที่จะต่อสัญญาจะรักเธอนาจนชีพมาลายให้เธอเป็นคนสุดท้ายไม่มีโลกไม้มาหาคนเดียวคนอื่นอาจเป็นแม่ไม้